Volleyball World โพสต์โปรโมทวอลเลย์บอลหญิงไทย เยอรมนี แต่โดนทัวร์ลงยับ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ วันที่ 15 กันยายน ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลก มีโปรแกรมพบกับทีมชาติเยอรมนีอันดับ 12 ของโลกในวันที่ 16 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ล่าสุดนะคะ เหมือนจะเป็นดราม่าใหญ่อีกแล้วค่ะ เมื่อเพจ Volleyball World ได้โพสต์โปรโมทให้แฟนลูกยางได้รับชมการแข่งขันด้วยภาพที่มีข้อความว่า ไทยมีหวัง เยอรมนีขาดตัวหลักอย่างฮันนาออสมัน พร้อมข้อความเสริมอีกว่า นักตบสาวเยอรมันนับว่าทำฟอร์มดีมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยฝีมือหัวเสาตัวเก่งอย่างฮันนาออสมัน สาวมือตบที่เต็มไปด้วยความน่ารักและความเก่งกาจ เจ้าของสถิติลูกตบ 302 ลูก บล็อก 291 แต้ม ขึ้นครองอันดับหนึ่ง เสิร์ฟยอดเยี่ยม แต่น่าเสียดาย เพราะฮันนาออสมันได้ถอนตัวจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรป 2023 เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา เนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่เข่า และจะไม่ได้เข้าร่วมแมตช์รอบคัดเลือกโอลิมปิกกับทีมไทย เมื่อเยอรมนีเสียอาวุธสำคัญอย่างนี้ ไทยจะมีโอกาสทำแต้มได้มากขึ้นหรือไม่ และหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ทำให้แฟนลูกยางไทยเข้าไปคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก โดยต่างเรียกร้องให้ลบโพสต์นี้ เนื่องจากเป็นการไม่ให้เกียรติทีมชาติเยอรมัน และเอียงมาทางทีมชาติไทยมากเกินไป เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นบางส่วนกันนะคะ จริงๆไม่ควรโพสต์แบบนี้นะคะ เพราะเพจนี้ก็ไม่ได้มีแค่คนไทยติดตามอย่างเดียว เขาน่าจะตั้งให้เฉพาะคนไทยเห็นครับ เพราะมีกองเชียร์ในเพจวอลเลย์บอลไทยไปวิเคราะห์กว่าทีมอื่น ขาดคนนั้นขาดคนนี้แล้วไทยจะชนะ เห็นด้วยเลยค่ะ พรุ่งนี้สาวไทยแลนด์จะสอยอินซีเหล็ก ไทยแลนด์สู้ๆ ชนะชนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ โพสต์แบบนี้ไม่เห็นด้วยเลยนะ เอาจริง ถึงไม่มีสาวไทยก็ไม่กลัวค่ะ ใจเกินร้อย แคปชั่นแย่มาก ยืมจมูกคนอื่นหายใจ ไม่ต้องโพสต์แบบนี้ดีกว่าครับแอด เตือนแล้วนะ ดูไม่ออกเลยจ้า สภาพไม่มีปัญญาชนะเขาหรอถ้าขาดตัวหลักอะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ รอดู ถ้าแพ้ขึ้นมาจะโทษอะไรไหม มีไม่มีไทยก็แพ้เหมือนเดิม ใครเป็นแอดมิน volleyball world ดูเสล่อมาก อย่าหาทำข่าวเอาชาวโลกบ้าง โพสต์น่าเกลียดเกิน ถ้าประเทศอื่นเห็นจะคิดยังไง เหมือนคอยแช่งให้ทีมชาติอื่นขาดตัวหลักอย่างนั้น อะไรระดับโลกมาโพสต์อะไรแบบนี้ ถึงตั้งค่าให้คนไทยเห็นก็เถอะ แย่มากแอดมิน ทำไมโพสต์แบบนี้ ต้องการให้คนทั้งโลกเกลียดไทยหรอ หรือยังไง volleyball world คอมเมนต์ต่อมานะคะ สมควรโพสต์แบบนี้ไหมอะ เขาจำกัดแค่ไทยแลนด์ครับ ดูเสล่อไปหมดจนทำให้เพจลดเกรดมาก สภาพเถอะ เอาเด็กมาเป็นแอดมินหรือยังไง ไม่ควรโพสต์แบบนี้นะ ถึงจะตั้งค่าให้เห็นแค่คนไทยมันก็ไม่ควรอะ รู้สึกภูมิใจที่เป็นแอดมินคนไทย 14 คน อวยเวอร์จนดูเสล่อเหมือนที่เวียดนามว่าจริง หายเร็วๆนะคนสวย อดเจอเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ถึงจะเป็นแอดมิน แต่โพสต์อะไรแบบนี้มันดูถูกประเทศตัวเองมากๆ เลยครับ ตรรกะแย่มากๆ ยุบเพจฟรี ลาออกแล้วไปตั้งเพจวอลเลย์บอลไทยแลนด์ไป ตลก มั่นเกิน ทุระ อวยจนบ้งลดความเป็นไทยสู่ความเป็นสากลหน่อยสิ เสียดายจริงๆ อยากให้ยอดฝีมือมารวมกันตรงนี้ ไม่อยากให้ใครบาดเจ็บหรือหายไป คอมเมนต์ต่อมานะคะ แอดมินนี้คัดมาจากไหน ทำไมถึงโพสต์อะไรแบบนี้ บางโพสต์ก็อวยไส้แตกเกิน บางโพสต์ก็เอ็นเอียงเกิน ทำไมถึงโพสต์อะไรที่ไม่เหมาะเลย อย่าสักเอาแต่กระแส เข้าใจนะ ไทยคือทำกระแสได้ดี แต่แอดช่วยวางตัวโพสต์ดีๆหน่อยเถอะ แอดมินมาอ่านคอมเมนต์ยัง คนอวยยศเต็ม ตลกละ ลบเถอะอาย ลบจ้า อายแทนเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ แหม ถ้ากล้าก็โพสต์สาธารณะสิ หาเรื่องให้ทัวร์มาลงไทยอีกละ แพ้มาเขาก็เย้ย แอดเบาได้เบา เมียหรือไม่มีก็หวังทั้งคู่ แต่แบบนี้ไม่ให้เกียรติทั้งไทยทั้งเยอรมัน จะเอา engagement ก็คิดดีๆก่อน คือขอร้องล่ะ ลบโพสต์เถอะนะ โพสต์นี้มันดูเหมือนมั่นใจเกินไป เหมือนดูถูกคู่แข่งว่าคู่แข่งเอาชนะได้ง่าย ขอโทษนะ มันไม่มีอะไรที่จะมาชนะง่ายๆหรอก เขาก็ต้องศึกษาเกมของไทยมาอย่างดี ถึงเขาไม่มีตัวหลัก เราก็ผ่านได้ยาก เพราะบล็อกเขาก็ดีมาก ตัวอื่นทดแทนได้ หยุดเถอะนะ คนโพสต์คืออวยนี่อวยได้ แต่อย่าอวยจนเกินไป มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอก จะลบได้ยัง อายเขา เรียกทัวร์มาลงชัดๆ มั่น เดี๋ยวพอไทยแพ้เขาก็หมั่นไส้สมน้ำหน้ากัน เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยคอมเมนต์สุดท้ายกันค่ะ โพสต์ให้สมกับคำว่า World ก็ดีจ้า แบบนี้มันดูเกินงามไปจ้า เพอเจอร์ ลบเถอะ ทำตัวสากลตามชื่อเพจหน่อย อาย เยอรมนีเองก็น่ารัก ไม่ควรโพสต์แบบนี้ นักกีฬาไม่ควรมีใครต้องบาดเจ็บ ลบด่วน มีหวังก็ถูกแล้ว โพสต์นี้คือคิดแล้ว ใช่ไหม และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือคอมเมนต์บางส่วนค่ะ ที่แฟนวอลเลย์บอลต่างก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เพจ Volleyball World ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ อยากจะให้เกียรติทั้งเยอรมนีและไทยที่จะแข่งกันในวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ DVV underscore volleyball Instagram อย่างเป็นทางการของวอลเลย์บอลเยอรมนี ได้รายงานว่า ฮันนา ออสมัน หัวเสาตัวเก่งของทีม ขอถอนตัวออกจากการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรป 2023 เนื่องจากได้รับการบาดเจ็บที่เข่า แถมคนที่โค้ชเรียกมาเสริมแทนเธอก็เจ็บตามกันไปอีกด้วย ล่าสุดนะคะ DVV underscore volleyball ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า คิมเบอร์รี่จะกลับมาช่วยทีมชาติลุยคัดโอลิมปิก 2024 ด้านคิมเบอร์รี่ก็ได้เปิดเผยว่า ฉันอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือสาวๆ ต้องดูว่าร่างกายพร้อมที่จะเล่นทัวร์นาเมนต์นี้ หรือสนับสนุนทีมมากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามมันก็ชัดเจนเหมือนกันว่า ณ ตอนนี้มันไม่ใช่การคัมแบ็กทีมชาติแบบ 100% การโฟกัสยังอยู่ที่สโมสรของฉัน สำหรับคิมเบอร์รี่ บีหลังตัวเก่งของเยอรมนีที่ประกาศลาทีมชาติไปเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 2566 เป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี และเพียวอัชราพรคงยศ ที่สโมสรซาลิเย ทีมในลูกยางลีกตุรกี อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเราแข่งในแมตช์แรกกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ